อีกหนึ่งประเพณีที่จะเกิดขึ้นก็คือเทศกาลถือศีลกินผักนะครับนี่ภูเก็ตปีนี้คึกคักทท.คาดว่าจะกวาดรายได้ทะลุ 22,000 ล้านนะนักท่องเที่ยว ที่ว่าเที่ยวนี่กว่า 600,000 คนนั่นนู่นเศรษฐกิจ ของภูเก็ตไอสะพัดครับ โดยบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตนะครับประจำปีนี้จัดขึ้นระหว่าง 21 ถึง 29 ตุลาคมนี้แล้วนะครับเกอีซึ่งเลยน้องยิงออม
ค่ะ
คาดว่าจะกลับมาคึกคักกว่าทุกปีที่ผ่านมาโดยททท.สำนักงานภูเก็ตเองคาดว่าปีนี้เนี่ยจังหวัดภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวมากถึง 634,787 คนนะครับ การเดินทางเข้าโรงงานคาดว่าสร้างเงินหมุนเวียนว่า 22,030 ล้านบาทนะครับตลอดช่วง9วันของเทศกาล มูลค่าข้อมูลนะครับจากระบบนะครับนะทาติกนะครับนะ ของทท.นี่แหละครับ24 กันยายนนะครับระบุว่าการสำรวจโรงแรมตัวอย่างร้อยละ 30ของพื้นที่ท่องเที่ยวภูเก็ตพบว่าอัตราการเข้าพักอยู่เฉลี่ย 81.29% จำนวนโรงแรมนะครับ 1,883 แห่งนะครับรวมว่า 104,000 ห้องขณะนี้นะครับที่นักท่องเที่ยวมีระยะเวลาพำนักเนี่ย4 วันว่านะต่อคนสะท้อนถึงความนิยมการท่องเที่ยวและสภาพบรรยากาศงานเทศกาลกินผักอย่างเต็มที่ครับ
ในจำนวนนี้ค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติครองสัดส่วนมากที่สุดค่ะอยู่ราวๆ 436,548 คนต่อครั้งสร้างรายได้ประมาณ 19,690 ล้านบาทค่ะส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยจะมีจำนวนอยู่ที่ 198,239 คนต่อครั้งและก็สร้างรายได้ราว 2,339 ล้านบาทค่ะทีนี้รายได้รวมกันทั้งแมตนะคะว่า 22,030 ล้านบาทถือว่าเป็นสัญญาณบวกของเศรษฐกิจภูเก็ตที่กำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องค่ะโดยททท.ก็มั่นใจค่ะว่าเทศกาลกินผักในปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูเก็ตที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีและก็ตอกย้ำภาพลักษณ์ของภูเก็ตในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะคะที่มีทั้งวัฒนธรรมวิถีชีวิตและก็สีสันที่ไม่เหมือนใครค่ะ
ครับเทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตนะครับไม่เพียงแต่เป็นประเพณีเก่าแก่ที่สะท้อนถึงความศรัทธาและวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับของชาวภูเก็ตเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นแม่เหล็กสำคัญดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับเดินทางมาสัมผัสวิถีชีวิตภูเก็ตสร้างรายได้กระจายสู่ภาคธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารคนท่องและสินค้าท้องถิ่นอย่างกว้างขวางด้วยนะครับต้องยอมรับนะครับหน้าเทศกาลถือศีลกินผักเนี่ยในโซนฝั่งอันดามันไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตก็ดีตรังก็ดีนะครับจะลงไปฝั่งนู้นนะตรังภูเก็ตนะครับด้วยจะมากระบี่พังงาไม่ได้พังงาเนี่ยก็มีหลายๆอ้ามที่จัดยิ่งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตะกั่วป่าวันนี้นะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลถือศีลกินผักนี้ครับ
ค่ะ